ความน่ารักของนางคือนางพยายามเดินให้ตรงจังหวะเสียงเพลง ซึ่งดี
ต้องทำแมนเข้าไว้เผื่อจะได้เขาบ้าง เพราะว่าอยู่มา 18 EP แล้วยังไม่ได้ใครเลย
เฮ้ยเราคลิกแล้วอะแล้วรู้สึกว่าจะได้ออก EP นี้
วงการเกมโชว์ถึงคราวต้องสั่นสะเทือน เมื่อพลังแห่งชายเหนือชายกำลังจะมาสาดกระจายบนเวทีแห่งนี้ เพราะนี่คือ Take Guy Out Thailand ขอเชิญพบกับตัวพ่อและตัวแม่แห่งวงการน้าเน๊กเกศเสพสวัสดิ์ปาลักวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
มาแล้วครับ เปิดเกมรุกเกมรับ Take Guy Out Thailand ซีซั่น2ขอนับก่อนนะ นี่ EP เท่าไหร่นะ14 15 16 17 แล้ว
เหรอ
EP ที่ 17 แล้ว
นี่
17 แล้วเลยไปอันนี้ 18 EP ที่ 18 ละ
18 แล้วเหรอแต่โพเดียมหน้าของคุณเมื่อกี้เนี่ยทำท่าอะไร
โอ้โห
หาที่ยึดเหนี่ยวเหรอ
เป็นท่าไขว่คว้าหาผู้ชายค่ะ
หนุ่มโสดมาใหม่จากโพเดียมหน้าเพราะอะไร เพราะว่าอาทิตย์ EP ที่แล้วโพเดียมหน้าเพิ่งออกไป
อ้าว
ต้อนรับหน่อยสิต้อนรับหน่อยน้ำใจนักกีฬาต้อนรับหน่อยสิ
ไม่รู้เหรอเลิกกันแล้วนะ
ฮะ
เลิกกันแล้ว
ให้ใครเลิกกัน
ก็ EP ที่แล้วกับเพื่อนเลิกกันแล้ว
จะบ้าเร็วไป ต้อนรับหน่อยสิต้อนรับน้องเขาหน่อยสิ
เอามาแล้วเหรอเอาชื่ออะไรก็บอกมาสิ
นี่ไงข้างทูบไงข้างพิมพ์ไง
เอาขอต้อนรับกันดั้ม เฮ้ยหน้าตามก็ดีว่ะเฮ้ย เอาไงวะ
ตาดีหล่อน่ารัก
หน้าตาดีทุกคน
ยกเว้นมึงอ่ะเล็ก
พิสูจน์ความสำเร็จของหนุ่มๆโพเดียมหน้าอีกครั้ง
เฮ้ยอย่ามาพิสูจน์ความสำเร็จสิ
นี่ไงหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
Invincible.
เป็นยังไงบรรยากาศรอบข้าง
ตื่นเต้นครับผม
พร้อมนะ
พร้อมครับ
แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมญาณวุฒิ ชุ่มมงคลนะครับชื่อเล่นชื่อยีนครับผมตอนเด็กๆคุณครูสอนให้คิดเลขในใจพอโตมาผมก็เลยคิดนอกใจใครไม่เป็นครับ
ดีนะดีนะ
ดี
เอาละหนุ่มโสดอยากรู้ไหมว่าหนุ่มๆเขาคิดยังไงกับคุณ
อยากรู้แล้วครับผม
มาเลยฮะพิสูจน์ไปพร้อมกันถ้าชอบผู้ชายคนนี้ก็เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
จากไปหนึ่งคน
ดับเป็นหนึ่งคนท้วนเลยเหลือ29คน คุณโอเคนะ
โอเคครับ
เอาละผมก็ต้องต้อนรับหนุ่มโสดคนใหม่จากโพเดียมหน้านะคือกันดั้ม แล้วคุณก็เริ่มต้นในการเปิดไฟไว้ด้วยกันดั้ม
ครับผม
อะไรเป็นเหตุผลที่คุณยังเปิดไฟผู้ชายคนนี้
น้องเขาน่ารักดีครับตอนเดินเข้ามาก็ยิ้มแล้วก็จับมือก็น่ารักดีครับ
ดูเป็นมิตรดีนะ
ใช่ครับชื่อยีนแล้วก็ปกติก็ชอบใส่ยีนอยู่แล้ว
ชอบใส่ยีนด้วย
ใช่ครับ
ชื่อยีนเนี่ยชอบใส่ยีน
ใช่ครับที่บ้านมีกางเกงยีนเยอะอยากจะชวนน้องเขามาลองไปที่บ้านครับจะได้รู้ว่า ใส่ยีนไซส์ไหนครับ
ฮะ
แม่ชวนกันไปใส่กันเรียบร้อยเลย
สไปซ์เป็นยังไงคนนี้
คือน่ารักมากแล้วก็คือแบบว่า เดินออกมาอย่างเงี้ยความน่ารักของนางคือนางพยายามเดินให้ตรงจังหวะเสียงเพลงซึ่งดี แบบว่าเพลงออกมาปุ๊บเราก็นับจังหวะเอ๊ะเจ๊เขาเดินตามจังหวะเพลงใช่ไหมเจ๊ก็บอกเรามาลองนับกันตอนเดินกลับปังปังปัง เลิศกว่าของหนูเดินอีก ชอบน่ารัก
คือพวกคุณนับจังหวะการเดินกับจังหวะเพลงให้มันซิงค์กันด้วยฮะ
ใช่เขาเดินเตาตรงจังหวะมาก
โอ้โหตายแล้วเพราะนั้นหนุ่มโสดที่จะมาใน Take Guy Out นะฮะยังไงเดินค่อมจังหวะนี้คุณอาจจะโดนดับไฟได้ ซี เกิดอะไรขึ้นกับคุณแล้วฮะ
คือน้องเขาดูเด็กไปสำหรับเราอะครับ
อ๋อเด็กไปหน่อย
เด็กไป
ผู้ชายที่คุณมองหาน่าจะเท่ากันหรือโตกว่า
เท่ากันหรือว่าโตกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
โอ้ โอม แต่คุณเปิดไฟนะ ค่ะโอมบอกว่า
ครับ ณจุดนี้แล้วผมก็ต้องทำแมนเข้าไว้เผื่อจะได้เขาบ้างเพราะว่าอยู่มา 18 EP แล้วยังไม่ได้ใครเลย
คุณนะ คุณอยู่มา 18 18 EP ไม่ได้ใครไม่เท่าไหร่ อีเล็ก2ซีซั่นแล้ว
แล้วหมอ มีเคปหนึ่งหมอบอกว่าจะไม่มีผัวด้วย นี่ดูนี่เป็นตัวอย่างน้อง
แต่ที่คุณเปิดไฟไว้โอม
ก็เขาก็ดูน่ากินนะครับ
เปิดไฟไว้หน่อยนะมด
ครับ
คนนี้น่าสนใจยังไงฮะ
ก็อย่างที่สไปซ์บอกอะถ้าเดินเขามันลงจังหวะ พอเขาเดินไอพวกที่แบบเราอย่างเงี้ยพอเพลงมันขึ้นปุ๊บมันจะไปอัตโนมัติถูกไหมแต่ว่าพอเขาเดินออกมาปุ๊บเอ้ยก็หันไปถามพี่เดชว่าพี่เดชมันใช่แม่ปะวะหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเดี๋ยวลองศึกษาเขาไปก่อนอะไรอย่างงี้
คือแสดงว่าถ้าเดินตรงจังหวะนี้กลับกลายเป็นไม่ดีอีก อาจจะเป็นดู
ใช่มันต้องดู
แม่แม่อีก
มันมีกลิ่นตุๆหน่อยนึง
ไหนลองมา music มา
5 6 7 และ 8 1 2
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
บอกกี่ครั้งแล้วอย่าลง
เฮ้ยคุณมีท่วงท่าการเดินที่ดีนะ
เออดี
บางคนชอบนะ แต่บางคนก็เอ๊ะคุณยังไงเดินลงท่าอย่างกับ Final Walk แบบนี้
จะคุณแม่หรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามแต่ตอนนี้ 29 หนุ่มโสดที่อยากรู้จักคุณ ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันดีกว่า ถึงตอนนั้นดับไฟก็ไม่ว่ากันไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไง ดูเลย
เชิญชมค่ะ
ไม่กินกาแฟกาแฟมันแก่แก่แก่อย่างเงี้ย
สวัสดีครับ กันดั้มสรันกรอัครนนท์ศิรเมธปัจจุบันอายุ 27 ปี ประกอบอาชีพเป็นพนักงานการตลาด ปวดหัวให้กินพาราถ้าอยากปวดกายาให้กินเดา
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย จะเปิดใจให้เธอรู้ ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน